You are on the red team.
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
จริง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อืมอืมอืม
หากเป็นศัตรูแล้ว
เคยแล้วเหรอ
ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
เราทำให้มันแตกแถวทุกคน เวลาเราเจอเอลสูต้องทำให้คีปมันแตกแถว มันได้ยิงยาก อะไรวะโดนกูลูกดอกเลย เฮ้ย
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
รู้สึกว่ามันเปลืองน้ำกว่าอัพฝักบัว เปลืองสิ โอ้ยใจเย็นสู
โจมตี
ความเชื่อใจนั้น
แม่นค่ะเอลสูอะ
ราคาแพง
An ally has been defeated.
ทุกคนล้วนมีจุด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของ
An ally has been
เราถูกโจมตี
ว้าวแล้วโดนเอลสูแบบ หิวแล้วจ้ะพี่ไทย
ผลไม้พิเศษ ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้าง
เราเจอเอลสูล็อกหัวตาย
ของอันดูรา
กำลังไป
อุ๊ยเอาได้ไหมเนี่ยฉันเอา
ส้มตำรออยู่นะ
อุ๊ยอะไรอ่ะมันแม่นทั้งสองเลยอ่ะ พอแล้วส้มส้มตำ
ถูกโจมตี
พอ จะบอกว่าผมจะเลิกกินส้มตำ
ช่วยช่วยช่วยด้วย
ไม่เชื่อ ทำเป็นไม่เป็นสิ อะไรอ่ะพี่ก็ไม่รู้
You have
โอ้ยอะไรวะเฮ้ยกูจะโดนแต่ที่เดิมๆหรอวะ
เป็นแอล พีจี
เราถูกโจมตี
แอล พี จี เป็นแก๊สดิ
ประกบดาบ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่อง
An ally has been defeated.
ไม่คาดคิดเสมอ
ผมบอกเลยว่าผมจะไม่มีครั้งที่สามกับมัน
สิ่งที่มีเลือดออก
เกินไปแล้วไอ้แก่
ถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
นี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
จะบ้า
You have defeated an enemy.
ครั้งที่สามนี่ไม่ควรแล้ว
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรละ
An ally has been defeated.
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อื ม
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Enemy onslaught.
ไป
ประกบดาบ
ไม่มีครั้งที่สี่ ต่อรอไหมจ๊ะเธอ
ความเชื่อใจนั้น
ไหนเนี่ย
ราคาแพง
อ๋อคนดู
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
ไม่รู้เลยจ้ะพี่ไทย
หินอันดูรา
ยังไม่ได้ออกไปพบปะประชาชนเลย
ช่วยด้วย ระวังพุ่มไม้ช่วยด้วย
ผมจะโดนปักหัวไหมครับ ประกาศตาทีแล้ว อ๋อที่ชมที่ชมเราบ่อยๆอะนะ เพเนาะ
Dragon has been defeated.
คุณเงาขอบคุณจ้า
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
ช่วยด้วย
เอ่อ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ห้าสองค่ะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เออ เออมันจะดูเลือดฉัน
An ally has been defeated. Enemy
ความเชื่อใจ
เฮ้ยอะไรวะ
ultimate.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คุณลิตเตอร์คุณโดดเข้าเลือดผมแบบนั้นไม่ได้นะคะ
แยกออก
คือตาผมจ้องเลือดผมไว้อยู่ ขอบคุณใจส้มค่ะพี่โก้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
นาอาตมาคือใครอ่ะ
Your tower has been destroyed. Team has
ไป
ขีดจำกัด
ฉันจะไปตรงนี้
Stars stream like a tapestry.
มาโดนดึงนี่จะพีคมากเลยนะ อารมณ์แบบว่ามาปุ๊บโดนดึงปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรู
The climate ever-changing, the dragon's tail lies with the stars.
Your tower has been destroyed.
โอ้เฉียดฉิวค่ะ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ อุตส่าห์จะแก้มือเอลสุ
Stars stream like a tapestry.
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
You have defeated an enemy.
มึงไม่ตายหรอกเพื่อนกู เสียฟิกแล้ว
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
คุณวันเดย์ขอบคุณจ้า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ หินอันดูรา
เมย์เล่นตัวอะไร
Holy Dragon has been defeated.
น้องเมย์เล่นเมด
ความเชื่อใจนั้น ราคาแพง
แยกออก
โอ้ยไอ้นี่มันแม่นจังวะ
ประกบดาบ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ทุก
Why should I follow the light of the sun and moon? The moon.
Ally has been defeated.
อย่าให้มีตัวที่หก
Your tower has been destroyed.
อย่าให้มีตัวที่หก
หากเป็นศัตรู
Enemy dominated.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. Enemy legendary.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เฮ้ยเพื่อนนี่ป้อมฉันนะ
An enemy has been defeated.
บ้าเปล่าฮัลโหล
Your tower has been destroyed.
มีแรงยิงปะเนี่ยเฮ้ย
Legendary. Enemy bloodbath.
ดึงฉันน่ะ
The climate ever changing.
มันจ้องจะดึงฉันเนี่ย
ปรับตัวและ
บ้านของเรากำลังถูก
ขอเอลสูได้ไหม เล่นไมโอไม่เป็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะคุณรถเบนซ์ยัง อุ้ยเราอยู่คอมสามนี่หว่า